เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงถ่ายแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าประวัติให้ฟังทีหลังนะคะ องค์ที่อยู่ด้านหน้านี่เป็นท่านกอบเกียรตินะคะ ผู้ก่อตั้งนะคะ วิหารเซียนแห่งนี้ เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะคะ โดยสังเขปนะคะ เนี่ยค่ะ ประวัติของท่านนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนค่ะ สวยมาก ไป เราไปข้างในกัน อันนี้เรียกว่าอาคารอเนกกุศลศาลา แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เข้าทางประตู อ่า จริงนะคะ ประตูฝั่งนี้นะคะ ประตูประตูหงส์ ประตู อ่า เขาเรียกประตูอะไรนะ ลืม อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ ประตูนี้
สิงโต
ไม่ใช่
ใช่สิงโต
ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะคะทุกคนกว้างใหญ่นะคะ เราเข้าด้านนี้เย็น บริเวณภายในค่ะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน บริเวณภายในของอาคารอเนกกุศลศาลาค่ะ สวยงามมากๆเลย อาคารอเนกกุศล อ่า อเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียนนะคะ ภาษาจีนก็เรียกว่าต้านฝูเย็นนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์และก็ศาลเจ้าที่ออกแบบในลักษณะแบบจีนแบบหลวงนะคะ โบราณ ตั้งอยู่ใกล้วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารค่ะ ในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเรานี่เองนะคะ ก็ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยสามสิบ โดยสง่ากุลกอบเกียรติชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ มหาราชบรมนาถบพิตรให้ก่อสร้างขึ้นในบริเวณการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวรารามอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ เพื่อสร้างเป็นอาคารสำหรับสะสมงานศิลปะต่างๆนะคะ เพื่อทูลเกล้าถวาย แก่แด่ ราชวงศ์จักรีนะคะ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อสร้างนะคะตั้งตั้งแต่ปีโน่นละค่ะ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะ แล้วก็ที่ตั้งอยู่ที่ เลขที่ หนึ่งพัน หมู่ สิบเอ็ด นะคะ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ สองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ผู้ก่อตั้งก็คือนะคะ คุณสง่า เนี่ยนะคะ คุณกอบเกียรติค่ะ อาคาร อเนกกุศลศาลานะคะ เป็นวิหารสถาปัตยกรรมจีนนะคะ มีลักษณะสองชั้นนะคะ จัดแสดงรูปปั้นเทพเจ้าต่างๆของชาวจีนนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ สวยงามมากๆนี่ค่ะ ตัวท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการต่างๆนะคะ เขาจัดไว้อย่างสวยงาม เทพเจ้าต่างๆ รวมถึงประวัตินะคะ สวยงามมากๆนะคะ อาคารอเนกกุศลศาลาเป็นวิหารสถาปัตยกรรมจีนมีสองชั้น จัดแสดงรูปปั้นเทพเจ้าชาวจีนที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ แล้วก็ชั้นสองประดิษฐานนะคะพระพุทธชินราชองค์จำลอง แล้วก็มีห้องศิลปะแบบไทยเป็นแหล่งศึกษาวัฒนธรรมต่างๆของไทยตามยุคตามสมัยนะคะ อีก ชั้นข้างบนก็จะเป็นวิหารของเทพเซียน นะคะ ลู่หวีต้งปินนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารนะคะ พระอารามหลวงนะคะ แล้วก็สวนนงนุชนั่นเองค่ะ นี่ก็คือ ภาพนะคะของสมเด็จพระญาณสังวราราม นะคะ สมเด็จพระญาณสัง นะคะ สมเด็จพระสังฆราชนั่นแหละค่ะ นะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน นะคะจะเป็นรูปจีนอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเขาจัดนิทรรศการไว้อย่างสวยงามวิจิตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเที่ยวในเขตชลบุรีนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งวัฒนธรรมที่ เพื่อนๆสมควรที่จะเข้ามาศึกษานะคะ เรียนรู้นะคะ เป็น ข้อมูลดีๆ เป็นแบบอย่างดีๆนะสำหรับทุกคนทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ร่วม นะคะ ของ ร่วมสมัยนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ วัดวาอารามแล้วก็ที่ ตั้งแหล่งพิพิธภัณฑ์สวยๆนะคะ ของเมืองไทยเรานะคะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทพเจ้ากวนอู นะคะลักษณะของวิหารเซียนก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆนะคะนะคะวิหารเซียนแล้วก็ก่อตั้งโดยอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติทั้งหมดมีสามชั้นตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างนะคะชั้นล่างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ปูนปั้นต่างๆนะคะของเทพเจ้าของเซียนต่างๆรวมถึงนะคะแหล่ง บริเวณโดยรอบนะคะเวลาเราเดินไปเนี่ยไฟก็จะเปิดออโตเมติกนะคะเพื่อนๆนะเราเดี๋ยวเราไปดูกัน นะบริเวณวัดสวยงามค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ อ่า เป็นเป็นหินเป็นสำริดหรือเปล่านะเป็นเหล็ก นะคะ สวยงามมากๆตรงโน้นก็จะเป็น ลักษณะ ของอะไรเนี่ยนะฮะ แบบจำลอง กำแพงเมืองจีนค่ะ ด้านนี้เป็นแบบจำลองของกำแพงเมืองจีนนะคะเริ่มก่อสร้างเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีก่อนคริสตกาลนะคะแล้วก็คริสตศักราชค่ะแล้วก็ได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมแล้วก็ซ่อมแซมเรื่อยมาจนถึง รัชสมัยของจินซีฮ่องเต้นะคะรวบรวมแว่นแคว้นต่างๆได้สำเร็จนะคะเป็นแนวกำแพงยาวจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งของโลกและก็สามารถมองได้จากอวกาศค่ะ สวยงามมากๆนะคะ คนสมัยก่อนคนสมัยโบราณนี่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญและก็เก่งนะคะในการออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะสวยงามมากๆเลย นะคะ บริเวณที่จัดแสดงนะคะก็จะเป็นหมวดหมู่เป็นซุ้มๆ นะคะสวยงามสถาปัตยกรรมออก จีนโบราณ นะคะเดี๋ยวเราดูบริเวณด้านล่างก่อน ส่วนข้างบนก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะแล้วก็ จะเป็นอันนี้เป็นพระแม่กวนอิมนะคะสำหรับคน ขอพร นะ พระแม่กวนอิมขอโชคขอลาภ ขอความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต บริเวณด้านโน้นก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จ พระพันปีหลวงค่ะ ซึ่ง พระนามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในสมัย ที่ พระองค์ นะคะยัง คงครองราชย์อยู่ เป็นบุญญาวาสนาของพวกเรานะคะที่ได้เข้ามากราบนมัสการนะคะ ก็ขอ มีโชคมีลาภพระบรมราชายาลักษณ์ของพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในสมัยรัชกาลที่สิบของเราค่ะตรงนั้นก็จะเป็น เทพเจ้า ที่เทวรูปหล่อสำริดโบราณสมัย ซ่งใต้อายุประมาณแปดร้อยปี คุณพระคุณเจ้าสาธุ คนสมัยก่อนนี่ ปราณีตมากๆนะคะในการ สร้างสถาปัตยกรรมสวยๆ ให้ผู้คนรุ่นหลังอย่างเราๆได้ชื่นชม ความงามนะคะแล้วก็ มีโอกาสได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบริเวณด้านล่างนะก็คงต้อง ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนใน บริเวณด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะคะก่อนขึ้นไปชั้นสองเดี๋ยวเรามาดูบริเวณนี้ก่อนนิดหน่อยนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ นะคะสำริดเช่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นบริเวณชั้นสองนะคะมาดูบริเวณนี้ให้ฉ่ำก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะตัวอย่างจำลองนะคะ การค้นพบ กองทัพดินเผาสุสานจินซีฮ่องเต้ค่ะโดยส่วนหนึ่งนะคะ ทางรัฐบาลจีนก็มอบให้แก่ประเทศไทยนะคะเพื่อนำมาแสดง ในเก็บในพิพิธภัณฑ์นะแห่งนี้นะคะเพื่อประวัติศาสตร์นะระหว่างประเทศนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปอ่านประวัติศาสตร์ของ วิหารเซียนนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมใน Google นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นของ กองทัพทหาร นะคะ สมัยจินซีฮ่องเต้เช่นกัน นะคะ โอเคนะคะสำหรับชั้นล่างนะคะคลิปนี้ก็คงฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองนะคะแล้วก็ไปต่อคลิปหน้ากันขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ